สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา เดนเซล หากคุณเป็นคนที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยี ยานยนต์ หรือการพัฒนาเครื่องจักรสงครามที่น่าสนใจ ช่องนี้คือที่ที่คุณต้องการ ในแต่ละตอนเราจะพาคุณไปสำรวจโลกของนวัตกรรมที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลที่น่าสนใจแบบนี้นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงหนึ่งในอาวุธที่น่าทึ่งที่สุดในยุคอนาคตกันครับ 2026 Wabringer Titan Tank รถถังที่ไม่เพียงแค่เป็นเทคโนโลยีทางการทหารที่ทันสมัยที่สุด แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนานวัตกรรมในศตวรรษที่ 21 หากพูดถึงรถถังในยุคนี้ หลายคนอาจจะนึกถึงรถถังแบบดั้งเดิมที่มีอาวุธหนักและเกราะหนา แต่เมื่อเรามาดู 2026 Wabringer Titan Tank เราจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน เพราะมันไม่ใช่แค่รถถังที่มีอาวุธหนักและเกราะที่แข็งแกร่ง แต่มันยังมีฟีเจอร์ที่ล้ำสมัยและเทคโนโลยีที่แทบจะทำให้มันกลายเป็น หุ่นยนต์รบ แบบเต็มตัว Wabringer Titan Tank ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การรบในยุคที่เทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในด้านนะคะองค์การใช้เทคโนโลยี AI Artificial Intelligence เพื่อเสริมประสิทธิภาพในการทำงานของรถถังนี้ให้สูงขึ้นหลายเท่าตัว ระบบ AI ภายในของ Wabringer Titan Tank มีการใช้ข้อมูลจากเซ็นเซอร์หลายตัว เพื่อคำนวณสถานการณ์ต่างๆ ในสนามรบ และให้คำแนะนำหรือแม้กระทั่งการตัดสินใจในการต่อสู้ในเวลาจริง อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือระบบป้องกันตัวที่มีความล้ำสมัยสุดๆ ซึ่งใช้เทคโนโลยีที่สามารถตรวจจับการยิงจากระยะไกลและป้องกันการโจมตีจากอาวุธที่มีความแม่นยำสูงได้ นอกจากนี้ รถถัง Wabringer Titan ยังมาพร้อมกับเกราะที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ ซึ่งช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นและความทนทานในการป้องกันการโจมตีจากศัตรูในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย และแน่นอนว่าไม่มีอะไรที่จะพลาดเรื่องของอาวุธ รถถัง Wabringer Titan มาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด 120 มิลลิเมตร ที่สามารถยิงได้แม่นยำในระยะทางไกล รวมทั้งยังมีระบบยิงขีปนาวุธที่มีความรุนแรงสูง เพื่อรองรับการต่อสู้ทั้งทางบกและทางอากาศ นอกจากนี้ยังมีระบบสังเกตการณ์ที่สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของศัตรูในระยะไกล และระบบการยิงที่สามารถล็อกเป้าหมายอัตโนมัติ ช่วยให้การรบเป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำ สำหรับการเดินทางในสนามรบ 2026 Wabringer Titan Tank ใช้ระบบขับเคลื่อนที่พัฒนาใหม่ที่สามารถทำให้มันเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและมั่นคงในทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นบนพื้นดินที่ขรุขระ ทะเลทราย หรือแม้กระทั่งพื้นที่ที่มีน้ำท่วม รถถังนี้ยังสามารถเดินทางในสถานที่ที่รถถังรุ่นเก่าๆไม่สามารถไปถึงได้ซึ่งช่วยให้ทีมทหารที่ใช้งานสามารถใช้ประโยชน์จากสภาพแวดล้อมได้มากขึ้น นอกจากนี้ หนึ่งในจุดเด่นของ Wabringer Titan Tank คือการที่มันสามารถทำงานร่วมกับระบบโดรนและหุ่นยนต์ทางทหารที่ได้รับการออกแบบให้สามารถควบคุมได้จากระยะไกล โดยสามารถส่งข้อมูลและประสานงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถดูแลและควบคุมสถานการณ์ในสนามรบได้ดีขึ้น ในด้านการรักษาความปลอดภัย รถถังรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับระบบเครือข่ายการสื่อสารที่ทันสมัย ทำให้สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายที่มีความปลอดภัยสูง รวมถึงสามารถสื่อสารกับยานพาหนะหรือเครื่องมือทางทหารอื่น ๆ ในสนามรบได้อย่างราบรื่น ซึ่งเป็นการเพิ่มความคล่องตัวในการรบอย่างมาก แม้ว่า Wabringer Titan Tank จะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและฟีเจอร์ที่ไม่เหมือนใคร แต่ไม่ว่าจะมีอาวุธและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำเพียงใด มันก็ยังคงเป็นเครื่องจักรสงครามที่ขึ้นอยู่กับมนุษย์ในการตัดสินใจในที่สุด สุดท้ายแล้ว คนที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในสนามรบสำเร็จได้คือทหารที่อยู่ภายในตัวรถถังเอง ในส่วนของอนาคต รถถัง 2026 Wabringer Titan จะยังคงเป็นแรงผลักดันสำคัญในการพัฒนาระบบอาวุธและยานยนต์ทางทหารรุ่นใหม่ๆที่มุ่งสู่การใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันประเทศและความมั่นคงในระดับโลก พูดถึง 2026 Wabringer Titan Tank แล้ว เราอาจจะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่ยานพาหนะรบธรรมดา แต่เป็นการปฏิวัติการใช้เทคโนโลยีในสนามรบที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการรบในอนาคตอย่างไม่ต้องสงสัย หวังว่าคุณจะชอบข้อมูลที่เราได้นำเสนอวันนี้ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป